สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ ครูชื่อครูธนวันต์ จุรีพัชรนันทกุลนะคะ หรือว่าครูแนท สำหรับวันนี้นะคะก็จะเป็นคลิปที่ 3 นะคะ ของรายวิชาวิทยาการคำนวณ 3 รหัสวิชาว23141 ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าวันนี้ครูจะสอนเรื่องอะไรนะคะ ค่ะ วันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่ 3 นะคะ ในรายวิชาวิทยาการคำนวณ 3 เรื่องรู้เท่าทันฉันปลอดภัย การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัยนั่นเองนะคะ
สวัสดีครับน้องๆ ถ้าพูดถึงโซเชียลเน็ตเวิร์กน้องๆ นึกถึงอะไรกันบ้างครับ นั่นแน่ อย่างแรกที่นึกถึงก็คงจะเป็นสื่อที่เราใช้ติดต่อสื่อสารกับเพื่อนฝูงกันอยู่ในปัจจุบันอย่าง Facebook Twitter Line หรือว่า Instagram กันใช่ไหมล่ะครับ วันนี้พี่ติดหนึบจะพาน้องๆทุกคนมาทำความรู้จักกับโซเชียลเน็ตเวิร์กกันให้มากขึ้นนะครับ โซเชียลเน็ตเวิร์กก็คือเครือข่ายสังคมออนไลน์ที่ทำให้เราสามารถติดต่อสื่อสารกับคนอื่นๆ ได้มากมายมหาศาล ภายในระยะเวลาสั้นๆ ผ่านโทรศัพท์มือถือ แท็บเล็ต หรือว่าคอมพิวเตอร์ต่างๆ ที่เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตอยู่ยังไงล่ะครับ น้องๆ รู้ไหมครับว่า จากผลสำรวจครึ่งหนึ่งของคนวัยหนุ่มสาวและวัยทำงาน ใช้โทรศัพท์ขณะเข้าสังคมอยู่ถึง 25% และวัยรุ่น 30% ยอมรับว่าแม้กระทั่งในห้องน้ำก็ยังนำเอาโทรศัพท์เข้าไปเล่นด้วย ล่าสุดผลสำรวจยังบอกอีกด้วยว่า วัยรุ่นก้มหน้าก้มตาเล่น Facebook ถึงแม้จะอยู่กับเพื่อนกลางโต๊ะอาหารก็ตาม ไม่ใช่แค่นี้นะครับ วัยรุ่นทั้งหมดจากการสำรวจยังบอกด้วยว่าแอปพลิเคชันบนมือถือมีความสำคัญต่อการใช้ชีวิต 87% บอกว่าวัยรุ่นจะใช้ Facebook ตลอดเวลาที่มีโอกาส และ 98% ของวัยรุ่นทั้งหมดใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กเพื่อแชท เช็คอีเมล และส่งข้อความก่อนและหลัง หรือแม้แต่ระหว่างรับประทานอาหาร ไม่น่าเชื่อว่าอัตราการใช้สื่อโซเชียลเน็ตเวิร์กของคนไทยจะสูงได้ขนาดนี้ การใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กนั้น หากใช้ไปในทางที่ถูกต้องและพอควร ก็สามารถสร้างประโยชน์ให้กับเราได้มาก แต่หากใช้มันมากเกินไป หรือว่าใช้จนแทบจะละสายตาจากมันไม่ได้แล้วก็โซเชียลเน็ตเวิร์กก็สามารถให้โทษได้เช่นกันครับ น้องๆครับ เรามาดูกันซิว่าเราเป็นคนหนึ่งที่เสพติดโซเชียลเน็ตเวิร์กหรือไม่ จากอาการต่างๆเหล่านี้เลยครับ แอปเด้งเมื่อไหร่ต้องใส่ใจทุกครั้ง มนุษย์โซเชียลเน็ตเวิร์กประเภทนี้จะตั้งค่าทุกความเคลื่อนไหวในสื่อโซเชียลเน็ตเวิร์กให้มีเสียงเตือน ไม่ว่าจะมีใครคอมเมนต์ รีทวีตหรือว่ากดไลค์และเมื่อไหร่ที่เสียงเตือนดังขึ้น พวกเขาก็จะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูทุกครั้ง ไม่ว่าจะทำอะไรอยู่ก็ตาม ชอบกดไลค์ใช่กดเลิฟมนุษย์โซเชียลเน็ตเวิร์กประเภทนี้จะถูกใจไปซะทุกอย่าง ไม่ว่าใครจะโพสต์รูปภาพหรือข้อความอะไรก็ตามแต่ จะต้องคอยเข้าไปกดไลค์ทุกอย่างที่เห็น อันไหนยังไม่กดก็ต้องไล่กดมันให้หมดเลยละครับ แชร์ทุกอย่างที่แชร์ได้ มนุษย์โซเชียลเน็ตเวิร์กประเภทนี้ไม่มีวันไหนที่จะปล่อยให้โซเชียลเน็ตเวิร์กของตัวเองเงียบเหงาเลย ดังนั้นกิจวัตรประจำวันของเขาก็คือการนั่งติดตามแฟนเพจและความเคลื่อนไหวของเพื่อน จากนั้นก็จัดการกดปุ่มแชร์หรือรีทวีตต่อยังไงล่ะครับ ไม่เป็นอันทำอะไรเลยหลังจากโพสต์ภาพหรือข้อความลงในโซเชียลเน็ตเวิร์ก เมื่อไหร่ที่เขาได้โพสต์อะไรลงไปปุ๊บ จิตใจก็จะอยู่ที่โซเชียลเน็ตเวิร์กเอาแต่จ้องโทรศัพท์ของตัวเองเท่านั้น เพื่อติดตาม feedback ว่าใครจะมาแสดงความเห็นหรือกดไลค์เขาบ้าง พอไม่เห็น feedback ใดๆ เขาก็ลบภาพหรือข้อความนั้นไปซะงั้น ใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กแทนโทรศัพท์และช่องทางการสื่อสารอื่นๆ แม้มีธุระสำคัญมากแค่ไหน มนุษย์โซเชียลเน็ตเวิร์กประเภทนี้จะคิดถึงโซเชียลเน็ตเวิร์กเป็นอันดับแรกเมื่อมีเรื่องจำเป็นต้องคุย เพราะคิดว่าเพื่อนในโซเชียลเน็ตเวิร์กจะต้องคอยเช็คและออนไลน์ไว้ตลอดเวลานั่นเองครับ แหมน้องๆครับ เห็นอย่างนี้แล้วน้องๆคนไหนมีอาการแบบนี้บ้างครับ ถ้ามีอาการบางส่วนในนี้ก็ยังพอไหวนะครับ แต่ถ้ามีอาการครบทุกข้อเลยแล้วก็สงสัยพี่ติดหนึบคงจะต้องบอกให้น้องๆเห็นแล้วล่ะครับว่าผลเสียของการติดโซเชียลเน็ตเวิร์กมันมีอะไรกันบ้าง น้องๆ เคยรู้ไหมครับว่าใน 1 วันน้องๆ ใช้เวลากับการใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กไปมากเท่าไหร่ หลายๆ คนอาจจะเริ่มสังเกตและพบว่าพฤติกรรมของตัวเองหรือว่าคนรอบข้าง เริ่มที่จะเปลี่ยนไปมากหลังจากที่เขาเริ่มใช้เวลากับโซเชียลเน็ตเวิร์กมากขึ้นเรื่อยๆ นั่นเอง และเมื่อสังคมปัจจุบันกำลังขึ้นอยู่กับคำว่าโซเชียลเน็ตเวิร์กการใช้สังคมออนไลน์อย่างไม่ระวัง หรือรู้เท่าทันภัยเงียบของมันนั้น แน่นอนว่าน้องๆ จะได้ของแถมเป็น 3 ข้อเสียดังนี้เลยครับ เสียที่ 1 คือ เสียเวลา ถามว่าต้องเล่นขนาดไหนถึงจะรู้ว่าเรากำลังเสียเวลา เอาอย่างนี้แล้วกันนะครับ ถ้าเล่นจนเกรดตก หรือว่างานที่อาจารย์สั่งไม่คืบหน้า อันนี้ก็เริ่มที่จะใช้คำว่าเสียเวลาได้แล้วล่ะครับ เสียที่ 2 คือ เสียสุขภาพ ก็ประเภทที่เล่นต่อเนื่องจนนิ้วล็อก คอเคล็ด แสบตา อดนอน แต่ก็ยังฝืนเล่น แถมเสียเวลาและเสียสุขภาพอีกด้วยครับ เสียที่ 3 คือ เสียโอกาส คนเรามี 24 ชั่วโมงเท่ากันทุกวัน แต่ผู้ที่ใช้เวลาไปโดยเปล่าประโยชน์นั้น นอกจากจะเสียทั้งเวลา เสียทั้งสุขภาพแล้ว ก็ยังเสียใจที่จะต้องเสียโอกาสอีกด้วยครับ ซึ่งเราเนี่ยแหละเป็นคนเลือกเอง การติดโซเชียลเน็ตเวิร์กส่งผลให้เราเกิดความสูญเสียมากมายเลย ทั้งเวลาสุขภาพ หรือแม้แต่โอกาสดีๆ เห็นอย่างนี้แล้ว พี่ติดหนึบคงต้องหาวิธีการใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กไม่ให้ติดมาให้น้องๆกันแล้วล่ะครับ ถ้าน้องๆเป็นคนหนึ่งที่เข้าข่ายเสพติดโซเชียลเน็ตเวิร์กแล้วล่ะก็ วันนี้พี่ติดหนึบมีวิธีการดีๆ ที่จะทำให้น้องๆใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กได้แบบไม่ติดมานำเสนอครับ ขั้นตอนแรกเลยคือกำหนดเวลาในการใช้งาน โดยเริ่มจากการจับเวลาพฤติกรรมการใช้งานโซเชียลเน็ตเวิร์กของเราในแต่ละวันก่อน ว่าเราใช้เวลาเท่าไหร่ ซึ่งหากเราพบว่าเราใช้เวลามากเกินไป เราต้องเริ่มกำหนดตัวเองให้ใช้ลดลง โดยอาจจะตั้งเวลาเตือนตัวเอง เพื่อบอกให้รู้ว่าหมดเวลาเล่นแล้วก็ได้ครับ ขั้นที่ 2 คือให้คนรอบข้างเป็นคนช่วย ประกาศบอกออกไปให้คนอื่นๆได้รู้ว่าเรากำลังจะลดการใช้งานโซเชียลเน็ตเวิร์กโดยเฉพาะเพื่อนๆในโซเชียลเน็ตเวิร์กของเรา เพราะคนเหล่านั้นจะเป็นคนคอยช่วยเตือนเราว่าเราใช้งานโซเชียลเน็ตเวิร์กมากเกินไปแล้ว ขั้นที่ 3 คือการปิดระบบเตือน หลายครั้งที่เราหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเพราะว่ามีระบบเตือนนี่แหละครับ ดังนั้นการปิดระบบเตือนหรือตั้งเวลาเปิดปิดโทรศัพท์จะช่วยลดการเข้าถึงอุปกรณ์พกพาของน้องๆได้ดีขึ้นเลยทีเดียว ขั้นที่ 4 คือ หากิจกรรมอย่างอื่นทำแทน น้องๆอาจจะเตรียมหากิจกรรมอย่างอื่นเอาไว้ก่อน เมื่อเวลาไหนที่รู้สึกว่าใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กมากเกินไปแล้ว ลองหันไปใช้เวลากับกิจกรรมอย่างอื่นแทน เช่น อ่านหนังสือ ออกกำลังกาย ออกไปเดินเล่น ก็น่าจะช่วยได้ดีเลยล่ะครับ ขั้นที่ 5 คือ เลือกโซเชียลเน็ตเวิร์กที่ใช้บ่อยที่สุด น้องๆ หลายคนที่ติดและใช้เวลากับโซเชียลเน็ตเวิร์กก็เพราะว่ามีโซเชียลเน็ตเวิร์กหลายตัวให้ใช้มากเกินไป บางคนใช้ทั้ง Instagram Facebook Line Twitter ซึ่งบางทีก็เยอะเกินไป ดังนั้นลบแอปพลิเคชันที่เราไม่ค่อยได้ใช้ออกไปจากมือถือของเรา ก็จะช่วยทำให้เราใช้เวลากับโซเชียลเน็ตเวิร์กน้อยลงไปได้นะครับ สุดท้ายอย่าจดจ่อมากนัก น้องๆ บางคนก็ทุ่มเทชีวิตจดจ่อกับโซเชียลเน็ตเวิร์กพวกนี้ซะเหลือเกิน ชนิดที่ว่าหลังโพสต์รูปอัปเดต status ไปแล้ว ก็ต้องนั่งเฝ้าอยู่หน้าจอคอมทั้งวัน เพื่อจะได้รู้ว่ามีใครมากดไลค์หรือว่าคอมเมนต์ให้ตัวเองบ้าง แบบนาทีต่อนาที ทั้งๆที่มันก็ไม่ได้มีผลอะไรกับชีวิตของเราสักหน่อย เห็นไหมล่ะครับว่าไม่ใช่เรื่องยากเลย ที่เราจะลดการใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กไม่ให้ติดจนเป็นนิสัย จนส่งผลกระทบต่อการเรียน พี่ติดหนึบเชื่อว่าน้องๆทุกคนทำได้แน่นอนครับ หากน้องๆ ยังปล่อยให้ตัวเองใช้เวลากับโซเชียลเน็ตเวิร์กมากเกินไป ก็จะทำให้การเรียนรวมไปถึงการใช้ชีวิตกับคนรอบข้างแย่ลงไปเรื่อยๆ นะครับ ดังนั้นหากน้องๆ พบว่าตัวเองอยู่ในสภาวะติดโซเชียลเน็ตเวิร์กหรือคนที่รู้จักเริ่มมีอาการแบบนี้ น้องๆ ควรให้คำแนะนำและกำหนดแนวทางที่จะทำให้ดีขึ้นร่วมกัน เพื่อให้สามารถดำเนินชีวิตอยู่ในสังคมออนไลน์ และรู้เท่าทันสื่อได้ด้วย 5 องค์ประกอบนี้ครับ การเปิดรับสื่อ เปิดรับสื่อที่ดีและมีประโยชน์แก่ตัวเอง การวิเคราะห์สื่อ วิเคราะห์สื่อให้เป็นว่าสื่อไหนส่งผลดี หรือสื่อไหนส่งผลเสียกับตัวเรา การเข้าใจสื่อ ต้องเข้าใจว่าสื่อนี้สร้างขึ้นมาเพื่อใคร สร้างขึ้นมาทำไม และถ้าเราเสพสื่อนี้เราจะได้อะไร การประเมินค่าสื่อ ประเมินค่าสื่อให้ออกว่าส่งผลดีหรือผลเสียกับเรามากแค่ไหน และสุดท้ายการใช้สื่อให้เกิดประโยชน์ทั้งต่อตัวเองและคนรอบข้าง เป็นยังไงกันบ้างครับ ความรู้เกี่ยวกับเรื่องโซเชียลเน็ตเวิร์กที่พี่ติดหนึบเอามาฝาก นั่นแน่เยี่ยมไปเลยใช่ไหมล่ะครับ ถ้าน้องๆปฏิบัติตามวิธีที่พี่ติดหนึบแนะนำพี่ติดหนึบเชื่อว่าน้องๆทุกคนจะสามารถเรียนรู้และอยู่บนสื่อโซเชียลเน็ตเวิร์กได้อย่างสบายเลยล่ะครับ ดังนั้นน้องๆจะต้องรู้ถึงข้อดีและข้อเสียของโซเชียลเน็ตเวิร์กกันให้มากๆนะครับ โดยเริ่มที่ตัวเราส่งต่อถึงคนรอบข้าง จนกลายเป็นสังคมแห่งการรู้เท่าทันสื่อยังไงล่ะครับ
ให้นักเรียนเปิดหนังสือตามนะคะ ในหนังสือรายวิชาวิทยาการคำนวณ 3 บทที่ 6 หัวข้อที่เราจะมาเริ่มเรียนกันวันนี้นะคะ ก็คือ 6.3.2 การรู้เท่าทันสื่อ และหัวข้อ 6.3.3 ข่าวลวงและผลกระทบนั่นเองค่ะ การรู้เท่าทันสื่อนะคะ คืออะไร คือความสามารถในการป้องกันตนเองจากการถูกโน้มน้าวด้วยเนื้อหาที่เป็นเท็จ และมีผลกระทบต่อผู้รับสื่อ เพื่อไม่ให้ตนเองตกเป็นเครื่องมือทางการตลาดหรือผลประโยชน์ที่สื่อต้องการนำเสนอนั่นเองนะคะ เพราะทุกวันนี้มีทั้งโลกโซเชียลเยอะแยะมากมาย มีทั้งการแชร์ข้อมูล มีทั้งการโพสต์ข้อมูล อาจจะเป็นจริงหรือเป็นเท็จก็ได้ เพราะฉะนั้นนักเรียนจึงต้องรู้เท่าทันสื่อก่อนที่จะโพสต์จะแชร์อะไรนะคะ การรู้เท่าทันสื่อ โดยผู้รับสารสามารถตีความ วิเคราะห์ แยกแยะเนื้อหาสาระของสื่อให้ดีก่อนที่จะนำสื่อนั้นไปเผยแพร่ให้กับบุคคลอื่น ก่อนที่เราจะนำสื่อไปใช้ในการพิจารณาประเด็นต่อไปนี้ 1. สื่อที่นำเสนอที่มาเป็นอย่างไร 2. ใครเป็นเจ้าของสื่อนั้น 3. สื่อนั้นใครผลิต 4. สื่อนั้นผลิตภายใต้ข้อจำกัดใด 5. เราควรเชื่อสื่อนั้นหรือไม่ 6. มีความเชื่ออะไรบ้างที่แฝงมากับสื่อนั้น และ 7. ผู้สร้างหรือผู้เผยแพร่สื่อนั้นหวังผลประโยชน์อะไร การรู้เท่าทันสื่อแบ่งออกเป็น 3 ระดับ ระดับที่ 1 ผู้รับสื่อตระหนักถึงความสำคัญในการเลือกและจัดสรรเวลาในการใช้สื่อต่างๆ ระดับที่ 2 ผู้รับสื่อมีทักษะการรับสื่อแบบวิพากษ์ สามารถวิเคราะห์และตั้งคำถามว่าสื่อนั้นถูกสร้างขึ้นได้อย่างมีความน่าเชื่อถือหรือไม่ และระดับสุดท้ายคือระดับที่ 3 ผู้รับสื่อสามารถวิเคราะห์สื่อในสังคม การเมือง เศรษฐกิจ และวัฒนธรรมอย่างสร้างสรรค์ จนนำไปสู่การสร้างเวทีทางสังคม เรามาดูข่าวลวงและผลกระทบกันค่ะ ข่าวลวงและผลกระทบนะคะ จะเป็นรูปแบบหนึ่งของการก่อกวน โดยจะนำมาเสนอเรื่องราวที่เป็นเท็จ เพื่อมีวัตถุประสงค์ที่แตกต่างกันนะคะ จะส่งผลเสียหายทั้งตัวบุคคล เศรษฐกิจ การเมือง การปกครอง การสร้างเรื่องราวที่ให้เป็นจุดสนใจ สร้างความหวาดกลัว กระตุ้นความโลภ สร้างความเกลียดชัง ส่งต่อกันมาผ่านสังคมเครือข่าย ไม่ระบุแหล่งที่มา ขยายความต่อจากอคติของคนทั่วไปที่มีก่อนอยู่แล้ว เพื่อหวังให้ตนเองนั้นได้รับผลประโยชน์หรือใช้โจมตีคู่แข่งนั่นเองค่ะ เว็บไซต์ที่จะพิสูจน์ข่าวลวงได้ 1. ก็จะมีรายการชัวร์นะแม่อย่าแชร์มั่ว รายการชัวร์ก่อนแชร์ 2. เว็บไซต์นะคะ แชร์มั่ว ข่าวปลอม แล้วก็ 3 เว็บไซต์หรือว่า Facebook ที่ครูได้ระบุไว้ให้นั่นเองนะคะ นักเรียนสามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์หรือว่าลิงก์ที่ครูได้ทิ้งไว้ให้นี้ได้นะคะ สรุปนะคะ การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างมีความรับผิดชอบ เช่น ไม่สร้างข่าวลวง ไม่แชร์ข้อมูลโดยไม่ตรวจสอบข้อเท็จจริง และแนวทางการป้องกันตนเองจากการถูกโน้มน้าวด้วยเนื้อหาที่เป็นเท็จ และมีผลกระทบต่อผู้อื่น เพื่อไม่ให้ตกเป็นเครื่องมือทางการตลาด หรือทำให้เกิดผลประโยชน์กับบุคคลใดบุคคลหนึ่งนั่นเองนะคะลูก ต่อไปเรามาดูเนื้อหาในหนังสือเรียนวิทยาการคำนวณบทที่ 6 หัวข้อ 6.3.1 การทำธุรกรรมอิเล็กทรอนิกส์อย่างปลอดภัยค่ะ จะเห็นได้ว่าปัจจุบันนี้ทุกคนส่วนใหญ่แล้วเราได้ทำธุรกรรมอิเล็กทรอนิกส์กันทั้งนั้น ไม่ค่อยจะมีใครพกเงินสดนะคะ เวลาไปไหนมาไหนเดินทางสะดวกสบาย ก็ไม่ค่อยได้ใช้เงินสดในการจับจ่ายใช้สอย และยังมีโครงการพร้อมเพย์แล้วก็โครงการอื่นๆอีกมากมายที่รัฐบาลได้มอบให้ เพราะฉะนั้นเราจึงมีแอปพลิเคชันตรงนี้ขึ้นมานะคะ การทำธุรกรรมอิเล็กทรอนิกส์มี 2 รูปแบบ 1. การทำธุรกรรมโดยตรงระหว่างผู้ขายและผู้ซื้อ 2. การทำธุรกรรมโดยผ่านผู้ให้บริการนั่นเองค่ะ เรามาดูกันนะคะ ว่าการทำธุรกรรมอิเล็กทรอนิกส์มี 2 รูปแบบนั้นมีอะไรบ้าง 1. การทำธุรกรรมผ่านทางเครือข่ายสังคมต่างๆ หรือผ่านเว็บไซต์ของผู้ขาย เช่น การจองที่พักผ่านทางเว็บไซต์ หรือทางโรงแรม การสั่งซื้อมะพร้าวจากเว็บไซต์ทางกลุ่มเกษตรกรจังหวัด หรือจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งก็คือการทำธุรกรรมที่มีผู้ให้บริการสนับสนุน การดำเนินการ หรือตัวกลาง โดยผู้ให้บริการรวบรวมสินค้าและบริการต่างๆ ให้อยู่ที่เดียว เพื่อง่ายต่อการเข้าถึงและการให้บริการของทั้งผู้ซื้อและผู้ขายนะคะ เช่นอะไรคะ เว็บขายสินค้าออนไลน์นั่นเอง ไม่ว่าจะเป็น Lazada Shopee หรือว่า eBay นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วสิ่งที่ผู้ให้บริการควรระมัดระวังในการชำระค่าสินค้าหรือบริการก็คือ การชำระเงินโดยผู้ซื้อดำเนินการโอนเงินผ่านทางธนาคารแล้วส่งหลักฐานยืนยันเพื่อให้ผู้ขาย ส่งของภายหลัง นี่เป็นช่องโหว่นะคะของโจรที่สามารถปลอมแปลงสลิปหลักฐานการโอนเงินนะคะ เป็นตัวเลขแล้วก็แนบส่งมา แล้วตัวเองเนี่ยไม่ได้โอนเงินจริงๆ ให้นักเรียนระมัดระวังมากๆนะคะ หากนักเรียนจะซื้อของออนไลน์หรือว่าอะไรให้เช็คให้ดีๆ แหล่งที่มาและแหล่งที่ไปนะคะ หรือจะเป็นชำระเงินภายหลังจากได้รับสินค้ากับผู้ขายหรือผู้ให้บริการส่งสินค้า ชำระเงินผ่านบัตรเครดิตหรือบัญชีธนาคาร ชำระเงินผ่านบริการตัวกลางการชำระเงิน เช่น ผู้ให้บริการโทรศัพท์มือถือมีบริการรับชำระเงินโดยการเติมเงินเข้าระบบและผูกกับบัญชี เข้ากับหมายเลขโทรศัพท์ ข้อควรระวังในการซื้อแอปพลิเคชันไอเทมหรือการบริการ 1. เมื่อมีการชำระเงินผ่านบัตรเครดิต ระบบปฏิบัติการจะบันทึกข้อมูลไว้เสมอ ผู้ใช้ควรตั้งค่าความปลอดภัยทุกครั้ง 2. การสมัครบริการต่างๆ ที่มีการชำระเงินรายเดือน ถึงเราจะสมัครให้ใช้บริการแค่เดือนเดียว แต่ผู้ให้บริการมักหักเงินค่าบริการแบบอัตโนมัติ 3. ระวังการคลิกลิงก์โฆษณาผ่านทางข้อความอาจจะเป็นการสมัครใช้บริการอัตโนมัติทันที ทุกวันนี้จะมีการสั่งซื้อสินค้าทางออนไลน์อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนควรสังเกตการสั่งซื้อสินค้าออนไลน์อาจจะได้สินค้าไม่ตรงกับภาพที่เขาโฆษณานะคะนักเรียน คะ ก่อนที่เราจะสั่งซื้อสินค้าเราควรจะพิจารณารายละเอียดสินค้าและร้านค้าก่อน มีประเด็นในการพิจารณามี 2 ประเด็นนะคะ 1. ก่อนการสั่งซื้อสินค้านักเรียนควรเข้าไปดูนะคะ รีวิวยอดขายหรือว่าเพจต่างๆที่แม่ค้ากลุ่มนี้ได้ขายนะคะ มีการโพสต์เกี่ยวกับข้อความเกี่ยวกับร้านนี้ไหมว่าสินค้าตัวนี้เป็นยังไง มีการรีวิวว่าสินค้าตัวนี้ตรงกับปกหรือเปล่า นักเรียนต้องเข้าไปสังเกตก่อนนะคะ และประเด็นที่ 2 ก็คือติดตามผลหลังการสั่งซื้อสินค้าค่ะ เมื่อเราจ่ายเงินไปแล้วสั่งไปแล้ว นักเรียนต้องเข้าไปทักแชทติดตามนะคะว่าแม่ค้าได้ส่งของให้เราหรือยังต้องติดตาม จบแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมที่ 3 เรื่องรู้เท่าทันฉันปลอดภัย เกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัยนะคะ ให้นักเรียนศึกษาเนื้อหาให้ดีๆนะคะ เพราะทุกวันนี้เราได้อยู่กับโทรศัพท์มือถือทุกวัน ไม่ว่าจะโพสต์จะแชร์อะไร หรือว่าสั่งซื้อสินค้าออนไลน์ ปัจจุบันนี้ในโลกของยุคโควิดนี้ด้วยนะคะ ให้นักเรียน ต้องดูแลรักษาสุขภาพตัวเองให้มากๆนะคะ จะสั่งซื้อสินค้าก็ควรจะสั่งซื้อและป้องกันตัวเองให้ดีๆนะคะ ต่อไปที่หน้านะคะ เจอกันในกิจกรรมที่ 4 เกี่ยวกับกฎหมายคอมพิวเตอร์ หากมีข้อสงสัยนะคะ สามารถติดต่อครูแนทได้ที่ ID Line Natty 1828 หรือว่า Facebook Natty Lovely ก็ได้นะคะ หรือจะเข้าไปพูดคุย ถามข้อสงสัยนะคะ ในกลุ่มเรียนของเรา นักเรียนสามารถไปพิมพ์ตอบถามครูแนทได้เลยนะคะ เดี๋ยวครูแนทจะเข้าไปตอบให้นะคะลูก มีอะไรเราเข้าไปคุยกันในกลุ่มได้เลยนะคะ เจอกันในครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ